อย่างที่เกริ่นกันไปเมื่อสักครู่ว่าโอ้ขวัญเห็นเยอะแยะเลยอะค่ะคุณหมอในสื่อออนไลน์ว่ามีภาวะต่อมหมวกไตล้าเอ๊ะมันล้ายังไงมันทำงานหนักมากเลยเหรอเราทำงานหนักเราก็ล้าต่อมหมวก
ฮะ
ค่ะ
ไตก็ล้าได้จริงหรือเปล่าอันนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงคะ
ค่ะคืออันเนี้ยนะคะก็ภาวะต่อมหมวกไตล้าเนี่ยในปัจจุบันมันก็จะมีความเชื่อที่ว่าในบางกรณีถ้าที่สมมติว่าแบบคนเรามีความเครียดนานๆมีภาวะ
ครับ
ค่ะ
ความเครียด หรือว่ามีภาวะที่เป็นการไม่สบายมีภาวะร่างกายไม่สบายยาวนานเนี่ยค่ะม
ค่ะ
อืมี
ภาวะที่ร่างกายไม่สบายมีภาวะที่ติดเชื้อหรืออะไรเงี้ยเป็น ภาวะที่ร่างกายเจ็บป่วยไม่สบายอะค่ะ
ครับ
ก็มีความเชื่อว่าอาจจะทำให้ ต่อมหมวกไตของเราเนี่ยผลิตฮอร์โมนออกมาได้น้อยลงเลยจะทำให้มีอาการที่ มีอาการบางอย่างเช่นอาการอ่อนเพลียอาการนอนไม่หลับ อยากกินคาเฟอีนเพื่อทำให้รู้สึก alert ตลอดเวลาหรือว่าอยากกินเค็มกินหวานอะไรเงี้ยผิดปกติ
ค่ะ
ครับ
มีปัญหาเรื่องการนอนหลับอะไรประมาณเนี้ยค่ะอันนี้เป็นความเชื่อว่าอย่างนั้น
เอาแสดงความเชื่อก็แสดงว่าอาจจะไม่จริงก็ได้สิคะคุณ
อืม
ใช่
หมอ
แต่ว่าในความเป็นจริงอะค่ะ
ค่ะ
ภาวะต่อมหมวกไตล้าเนี่ยไม่ได้มี การวินิจฉัยนี้ในทางการแพทย์จริงๆเพราะเขาเชื่อว่า
ครับ
ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่มา support ว่าภาวะนี้เนี่ยสัมพันธ์กับความผิดปกติของฮอร์โมนของต่อมหมวกไต
ค่ะ
อืมมันไม่เกี่ยวเนื่องหรือว่าไม่ได้เป็นจากการที่ต่อมหมวกไตมันล้าจริงๆใช่ไหมคือถ้าคำว่าต่อมหมวกไตล้ามันเหมือนกับว่าเอ้ยมันเริ่มอ่อนเพลียเหมือนแบตจะหมดนะเหมือนแบตจะหมด
ใช่ก็คืออาก
มันดูโรยรา
เออ
ารที่คนไข้อาจจะมาหาเราหรือว่าอาการที่เราอาจจะรู้สึกก็อย่างที่ได้กล่าวไปว่าอาจจะรู้สึกไม่สดชื่นมี
อืม
อ่อนเพลียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
มันรู้สึกนอนไม่ค่อยเพียงพอนอนไม่หลับตื่นมารู้สึกไม่ค่อยปลอดโปร่งแจ่มใสอะไรอย่างเงี้ยพลังจะหมดในตอนเช้าๆหรือว่าต้องการต้องดื่มคาเฟอีนเพื่อมากระตุ้นอะไรเยอะๆอะไรประมาณนี้ ก็คือ
อืม
ความเชื่อเนี่ยมันไม่ถูกต้องแล้วก็อาการเหล่านี้มันไม่ใช่อาการที่จำเพาะเจาะจงว่าจะมีความผิดปกติเกี่ยวกับการหลั่งฮอร์โมนของต่อมหมวกไต มันอาจ
อืม
อืม
จะมีความผิดปกติอื่นที่อาจจะทำให้เกิดอาการเหล่านี้ก็ได้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นถ้าแบบนอนรู้สึกตื่นมาไม่ค่อยสดชื่นแจ่มใสอะไรเงี้ยสมองดูไม่ค่อยปลอดโปร่งอาจจะมีปัญหาเรื่องการนอนหลับหรือเปล่าการนอนกรนอะไร
ค่ะ
อืม
อย่างเงี้ยก็อาจจะต้องไปหาสาเหตุเพิ่มเติมว่ามีสาเหตุอื่นที่ทำให้มีอาการเหล่านี้ไหมเพราะว่าอาการที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยก็ไม่ได้เฉพาะเจาะจงกับต่อมหมวกไตเพียงอย่างเดียวนะคะ
อืมค่ะ
อืม
ถ้ามีภาวะเหนื่อยอ่อนเพลียง่ายไม่สดใสเนี่ยแต่ถ้า คุณผู้ฟังหรือคนที่รู้สึกอย่างนี้อยู่แล้วก็ต้องการหาคำตอบว่าเราเป็นภาวะอะไรเนี่ยควร เข้าไปคัดกรองที่โรงพยาบาลแล้วเราจะสื่อสารกับเจ้าหน้าที่ที่คัดกรองเราก่อนที่จะ ให้ไปในแต่ละสาขาเขาควรสื่อสารกับพนักงานตรงนั้นยังไงบ้างคะคุณหมอ
ก็อาจจะบอกอาการที่เป็นได้
ค่ะ
ที่เป็นจริงๆของคนไข้นั่นแหละค่ะว่ามีอาการยังไงแล้วเดี๋ยวพนักงาน
ที่ ค่ะ
เจ้าหน้าที่พยาบาลอะไรเงี้ยเขาก็จะส่งไปเจอคุณหมอ ผู้เชี่ยวชาญหรือว่าเฉพาะทางให้ตรวจร่างกายหรือซักประวัติเพิ่มเติมเพื่อให้คุณหมอช่วยวินิจฉัยอีกทีหนึ่ง
ครับ อืม
อืมค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามที่เล่าให้ฟังว่าภาวะต่อมหมวกไตล้าเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มี อยู่ไม่ได้มีวินิจฉัยนี้ไม่ได้มีการวินิจฉัยโรคนี้จริงๆในทางการแพทย์แต่ว่า
อืมอืมครับ ครับ
ค่ะ
มันก็จะมีความผิดปกติอย่างหนึ่งของต่อมหมวกไตที่ การทำงานของต่อมหมวกไตเนี่ยผิดปกติไปจริงๆซึ่งก็ภาวะเนี้ยมีอยู่จริง
ครับ
โอ้
ซึ่งเรียกว่าเป็น adrenal insufficiency เนี่ยค่ะเป็นภาวะเนี้ยมีอยู่จริง
อา
ก็อาการก็อาจจะเป็นได้
ค่ะ
อาจจะมีอาการแบบคล้ายๆกันเช่นอาจจะมีอาการ อ่อนเพลีย
ครับ
น้ำหนักลดปวดเมื่อยคลื่นไส้อาเจียนหรือว่ามีความดันค่อนข้างต่ำหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
ผิวแห้งๆอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นได้แต่อย่างไรก็ตามการยืนยันการวินิจฉัยอ่ะก็คือจะต้องทำโดยแพทย์นะคะ
อืม
ก็คือจะต้องผ่านการซักประวัติแล้วก็ตรวจร่างกายแล้วก็ ยืนยันการวินิจฉัยด้วยการตรวจฮอร์โมนมีการทำเทสต่างๆเพื่อยืนยันผลการวินิจฉัยอีกที
อืม
อืมค่ะ
อืม
โอ้แสดงว่า
ใช่
เวลาเขาทำ test ฮอร์โมนเวลาออกมาแล้ว
ครับ
อาจจะมีภาวะที่คุณหมอบอกว่าอาจจะมีความผิดปกติที่ต่อมหมวกไตจริงๆแหละ
อืม อืม
โอ้ถ้าลงลึกไปในรายละเอียดสั้นๆแบบเอาแบบเข้าใจง่ายก็ได้ค่ะคุณหมอว่า
ค่ะ
แนวทางการรักษาหรือดูแลร่างกายต่อไปจากนั้นอะเป็นยังไงบ้างอะค่ะคุณหมอด้วยวิธีการอะไรบ้าง
ก็ ค่ะคือถ้าเกิดว่ามีภาวะที่ต่อมหมวกไตทำงานน้อยผิดปกติเนี่ยแล้วได้รับการ
ค่ะ
confirm การวินิจฉัยแล้วก็ต้องมาดูสาเหตุว่าสาเหตุเป็นจากอะไรเป็นความผิดปกติที่เกี่ยวกับต่อมหมวกไตเองจริงๆหรือเป็นความผิดปกติจากบริเวณต่อมใต้สมองที่หลั่งฮอร์โมนมากระตุ้นต่อมหมวกไต
อืม
เพื่อให้สร้างฮอร์โมน คอร์ติซอลอะไรอย่างเงี้ยไม่
อืม
ค่ะ
เพียงพอ ก็การรักษาก็จะรักษา ตามสาเหตุนะคะ
อืม
ก็แต่หลักๆก็คือ ถ้าเกิดว่าการมีการขาดฮอร์โมนโดยเฉพาะฮอร์โมนที่เป็นคอร์ติซอลกลูโคคอร์ติคอยด์ที่หลั่งมาจากต่อมหมวกไตเนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็จะต้องมีการให้ฮอร์โมนทดแทนก็จะต้องมีการทานฮอร์โมนทดแทนไปแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็คือจะต้องอยู่ภายใต้การดูแล
อืม
ที่ถูกต้องของแพทย์นะคะ
อื
อืมค่ะ
มครับ ก็ถือว่าเป็นอวัยวะหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ส่งผลต่อร่างกายมากๆหากเกิดอาการที่เจ็บป่วยในบริเวณของต่อมหมวกไต
ใช่ ใช่ใช่ค่ะแต่ขอย้อนกลับไปนิดนึงในกรณีที่
อา ครับ
คนเราอาจจะไป search ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตหรือว่าเอ๊ะอาการที่เราเป็นเนี่ยไม่ค่อยสดชื่นแจ่มใสอะไรเงี้ยแล้ว
อืม ครับ
search ไปก็ขึ้นมามากมายว่าเป็นภาวะของต่อมหมวกไตล้าอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้แบบตรวจวินิจฉัยจริงจังหรือว่าโดยแพทย์อย่างเงี้ย
ครับ
บางที มันจะมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นอาหารเสริมที่เคลมว่า
ครับ
ช่วยบำรุงการทำงานของไตช่วยลดภาวะของอาการต่อมหมวกไตล้าอย่างที่ว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
ก็อาจจะ ให้ระมัดระวังในการ
เชื่อ
เชื่อหรือว่าการซื้อมารับประทานอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงเพราะว่า
อา ครับ อืม
โดยส่วนใหญ่อะมันมักจะมีสารประกอบของสเตียรอยด์
โอ
อ
อยู่
้
ืม
ใน อาหารเสริมเหล่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอาจจะทำให้เกิดอันตรายกับร่างกายได้อาจจะมีผลเสียตามมาเช่นอาจจะทำให้มีน้ำหนักขึ้นถ้าใช้เป็นระยะหนึ่งอาจจะทำให้มีน้ำหนักขึ้นผิดปกติมีความเสี่ยงในการเกิดโรคกระดูกพรุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจอะไรอย่างนี้ได้เป็นต้น
อืม
อืมก็จะน่ากลัวกว่าการ
ค่ะ
<laughs> กว่าสิ่งที่กังวลอยู่อีกนะผลกระทบจากสิ่งที่เราเชื่อและรับประทาน เข้าไปเพื่อจะรักษา
ใช่
ในความเชื่อนั้นแต่จริงๆแล้วมันอาจจะ
ค่ะ
ใช่
เกิดผลกระทบตามมาเยอะเลยมากเลย
ค่ะ ก็อาจจะต้องย้อนกลับมาดูไลฟ์สไตล์ของเราด้วย
โอ้โฮ
อ่
ก่อนที่จะ
ค่ะ
า
ไปคิดว่าเอ๊ะต่อมหมวกไตลาหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ต้องมาดูไลฟ์สไตล์ว่า ไลฟ์สไตล์เราเป็นยังไงเรานอนดึกตื่นเช้าหรือว่า
ครับ อื ม
กินอาหาร ไม่ค่อยมีประโยชน์ต่อสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยพักผ่อนไม่เพียงพอ
ครับ
ประมาณนี้
อืมอืม
ค่ะ คุณหมอคะขอย้อนไปอีก
ค่ะ
จุดเริ่มต้นเลยว่าจริงๆแล้วต่อมหมวกไตเนี่ยเขามีหน้าที่อะไรเอ๊ะทำไมพอมันเริ่มทำงานไม่เต็มที่เริ่มบกพร่องเนี่ยเราถึงดูแบบไม่สดชื่นได้อะคะ
ครับ อืม
อ๋อค่ะต่อมหมวกไตเนี่ยก็เป็นอวัยวะหนึ่งในร่างกายเป็นต่อมขนาดเล็ก
ครับ
อยู่เหนือไต มีลักษณะคล้ายๆกับรูปสามเหลี่ยมอยู่เหนือไตลักษณะคล้ายๆหมวกเราเลยเรียกว่าหมวกไต
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นที่มาของชื่อว่าเราจะเรียกว่าต่อมหมวกไตคือต่อมหมวกไตเนี่ย อธิบายตามลักษณะของต่อมก่อนว่า เขาก็จะมีสองชั้นเป็นแบ่งเป็นชั้นนอกกับชั้นในในแต่ละชั้นเนี่ยจะมีการสร้างฮอร์โมนออกมาจากต่อมหมวกไตที่ต่างกัน
ครับ
ค่ะ
อืม
ฮอร์โมนที่มาจากต่อมหมวกไตชั้นนอกเนี่ยก็จะหลักๆจะมี3ประเภทอันที่หนึ่งก็คือจะเป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวกับการรักษาสมดุลเกลือแร่ในร่างกาย
อืม
อันที่สองก็คือจะเป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวกับ ฮอร์โมนความเครียด
ครับ
ค่ะ
คอร์ติซอลนั่นเองถ้าเกิดว่าเราไปอ่านในอินเทอร์เน็ตแล้วก็จะคุ้นกับคำว่าฮอร์โมนคอร์ติซอลไอตัวนี้ที่จะมีปัญหาที่ถ้าขาดแล้วเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกว่าแบบอ่อนเพลียประมาณนี้
อืม อืม ฮอร์โมนคอร์ติซอลอืม
และอีกอันหนึ่งก็คืออาจจะเป็นฮอร์โมนเพศ
ครับ
ฮอร์โมน ฮอร์โมนเพศแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นจากฮอร์โมนจากต่อมหมวกไตชั้นในก็จะเป็นพวก แคทโคลามีนต่างๆอะไรประมาณนี้แต่ว่าที่มีปัญหาที่เรากำลังพูดถึง concern ก็คือภาวะต่อมหมวกไตล้าส่วนใหญ่เราจะหมายถึงภาวะที่ร่างกาย ขาด คอร์ติซอลขาดฮอร์โมนคอร์ติซอล
อืม อื
อืมค่ะ
ม
ค่ะ
อืม
ก็ฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ยเหมือนเป็น stress hormone ก็คือเป็นฮอร์โมนที่ช่วยทำให้เรารับมือกับความเครียดได้ทำให้เรามีพลังงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืมอืม
ถ้าเกิดว่าฮอร์โมนตัวนี้ขาดก็อาจจะอย่างที่บอกมีอาจจะรู้สึกอ่อนเพลียอาจจะ มีอาการคลื่นไส้อาเจียนทำให้ความดันโลหิตแบบต่ำลงอะไรอย่างเงี้ยได้ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ
อืม ครับ อืม
ค่ะ
อืม
ค่ะ
โอ้
อืม
แสดงว่าถ้าเกิดความทำต่อมหมวกไตทำงานผิดปกติเนี่ยก็ร่างกายก็ได้รับผลกระทบในเรื่องของอารมณ์แล้วก็เรื่องของความอ่อนเพลียแต่
ครับ อืม ครับ
ลักษณะสิ่งเหล่านี้เพราะถ้าเราได้รับฮอร์โมนไปอย่างเหมาะสมตาม คำสั่งของแพทย์เนี่ย เขาจะดีขึ้นในหลักประมาณหลักเดือนหรือนานๆเลยคะคุณหมอคะ
ก็อาจจะดีขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะอาจจะดีขึ้นไม่นานแบบพอรับประทานยาไปไม่กี่วันก็จะรู้สึกดี
อืม
อ๋อ
ขึ้น
ครับ
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามอย่างที่บอกก็คือในคนส่วนใหญ่ที่คิดในภาวะที่แบบบอกว่าเป็นต่อมหมวกไตล้าเนี่ยในต่างประเทศเขาก็
ค่ะ
มีการ ทำเทสในกลุ่มนี้นะคะ
ครับ
ก็ปรากฏว่าก็ไม่ได้มีการทำงานที่ผิดปกติในการสร้างฮอร์โมนของต่อมหมวกไตจริง
อื ม ครับ
ค่ะ
ก็คือก็เลยเป็นที่มาว่าในภาวะนี้ต่อมหมวกไตล้าหรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า adrenal fatigue เนี่ยไม่ได้มีหลักฐานเพื่อมา support การวินิจฉัยจริงๆว่าเป็นอะไร
อื
อ๋อ
ม
ใช่
อืม
ดังนั้น
แต่ว่า
ค่ะ
ใช่ค่ะถ้าเกิดว่ามีอาการผิดปกติอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องไปพบแพทย์เพื่อซักประวัติแล้วก็ตรวจร่างกายเพิ่มเติมเพื่อนำไปสู่การวินิจฉัยที่ถูกต้องมากขึ้น
ครับ
อืม
ค่ะ
อืม
โอ้เรื่องฮอร์โมนนี่ก็สำคัญเหมือนกันนะเกี่ยวข้องกับทั้งอารมณ์ความตื่นสดชื่นของร่างกาย
ใช่ ครับ ความ
อย่าง
เครียดต่างๆเนาะอืม
ตัว ฮอร์ต่อมหมวกไตเนี่ยที่มีความบกพร่องคุณหมอมีอะไรจะเพิ่มเติมตรงนี้อีกไหมคะเพราะว่าเดี๋ยวขวัญจะขอไปถามเรื่องไทรอยด์อีกนิดนึงเพราะสงสัยว่าเอ๊ะฮอร์โมนไทรอยด์ถ้าเป็นพิษเนี่ยมันจะเป็นยังไงสำหรับเรื่องต่อมหมวกไตคุณหมอมีอะไรเพิ่มไหมคะ
อ๋อ ค่ะก็ อาจจะ ขอแค่เน้นย้ำว่า ภาวะต่อมหมวกไตล้าเนี่ยก็เป็น
ครับ
ค่ะ
ภาวะที่ไม่ได้มีอยู่จริง
อืม
ทางการแพทย์
อืม
ค่ะ
ค่ะก็ถ้าเกิดว่ามีอาการผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องไปตรวจร่างกายไปตรวจไปเจอคุณหมอตรวจร่างกายโดยละเอียดอะไรอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็อาจจะ
ครับ
ค่ะ
ต้องทบทวนไลฟ์สไตล์ของตัวเองพยายามหาสาเหตุในสิ่งที่ ส่งผลกระทบว่าเอ๊ะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าหลักๆในปัจจุบันนะคะในไลฟ์สไตล์ของคนปัจจุบันก็อาจจะ
อืม ครับ
ทำให้เป็นอย่างเงี้ยดูซีรีส์ดึก
โอ้ <chuckles>
อืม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 
เล่นอินเทอร์เน็ตดู IG ดูโทรศัพท์อะไรเงี้ย
ครับ
ก็เลยอาจจะทำให้แบบนอนพักผ่อนเวลาการพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วตื่นมาก็อาจจะรู้สึกไม่สดชื่นอะไรเงี้ย
ครับ อ
ค่ะ
ได้แล้วเราก็จะ
า
พานึกถึงว่าเอ๊ะต่อมหมวกไตล้าซึ่งอันนั้นอาจจะไม่ใช่อะไรเงี้ยอาจจะต้องไปหาสาเหตุอื่น
ครับ อา
อาจจะเป็น
ค่ะ
อา
จากไลฟ์สไตล์ที่เราไม่ทะนุถนอมร่างกายตัวเองนี่แหละอา
ครับ ใช้
ค่ะ
ใช้เกิน limit นะ
<chuckles> ใช้เกิน limit
อา
เออ
ค่ะ
เมื่อสักครู่ คุยกันกับคุณหมอแล้วก็บอกว่าเอ๊ะถ้าตัวไทรอยด์เนี่ยก็คือฮอร์โมนเหมือนกันแล้วถ้าเขามีภาวะเป็นพิษขึ้นมาเนี่ยมันจะส่งผลยังไงต่อร่างกายบ้างคะคุณหมอ
ครับ ครับ
ค่ะไทรอยด์เป็นพิษก็ต่อมไทรอยด์ของเรานะคะเดี๋ยวต้องเล่าให้ฟังก่อนว่า
ค่ะ
ต่อมไทรอยด์ของเราเนี่ยก็เป็น อวัยวะหนึ่งที่อยู่บริเวณลำคอ
ครับ
ค่ะ
ลักษณะจะคล้ายๆกับเป็นรูปผีเสื้อแต่ว่าในคนปกติจะมองไม่เห็นถ้าไม่ได้มีความผิดปกติว่า
อืม อืม
ต่อมไทรอยด์โตผิดปกติอะไรเงี้ยเราก็จะมองไม่เห็น
ครับ อืม
ต่อมไทรอยด์เนี่ยก็จะสร้างฮอร์โมนไทรอยด์ฮอร์โมนไทรอยด์ก็จะมีหน้าที่สำคัญต่อ อวัยวะต่อร่างกายเราเนี่ยหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น ส่งผลต่อระบบหัวใจและหลอดเลือดส่งผลต่อระบบประสาทกล้ามเนื้อระบบ
อืม
สืบพันธุ์ถ้าเป็น
ครับ
ค่ะ
ผู้หญิงก็เป็นเรื่องของแบบ มีความสำคัญต่อประจำเดือนทำให้ฮอร์โมนแบบ
อืม
ปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็พวกเมตาบอลิซึมต่างๆของร่างกายฮอร์โมนไทรอยด์ก็จะมีผล
อืม
แต่เมื่อไรก็ตามที่ต่อมไทรอยด์เนี่ยสร้างฮอร์โมนไทรอยด์มากผิดปกติ
ครับ
ก็อาจจะทำให้มีอาการเช่นหัวใจเต้นเร็ว ใจสั่น
อืมค่ะ
มีเหงื่อแตกน้ำหนักลด
อืม
หรือมีอาการกินจุ
ครับ
มากขึ้นแต่น้ำหนักลดเพราะว่าเมตาบอลิซึมร่างกายเราเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ในผู้หญิงอาจจะมามีประจำเดือนไม่ปกติได้อะไรเงี้ยค่ะมาไม่
ค่ะ
อืม
สม่ำเสมอได้แล้วก็ อาจจะมีแบบพวกแบบมือสั่นใจสั่นเหงื่อแตกเยอะหงุดหงิดอะไรอย่างนี้ได้
อืม
บางรายก็นอกจากคอโตแล้วก็อาจจะมีอาการทางตาด้วยเช่นตาโปนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
ค่ะ
ก็จะเป็นอาการของไทรอยด์เป็นพิษ
ที่
อืมค่ะ
อืม
มีคุณประชิดจากทางบ้านถามมาค่ะคุณหมอคะว่า
ครับ
ค่ะ
ไทรอยด์เนี่ยโตข้างเดียวได้ไหมคะ
อ่าได้ค่ะ
มันผิดปกติใช่ไหมคะถ้าโตข้างเดียวเนี่ยค่ะคุณหมอ
ก็คืออาจจะโตคือ คนไข้อาจจะสังเกตว่าเอ๊ะคอโตขึ้น
อืม
ค่ะ
แต่ว่า โตขึ้นเนี่ย เห็นว่ามันโตข้างหนึ่งข้างซ้ายหรือข้างขวาอะไรเงี้ยมันโตข้างเดียวอาจจะเป็นได้เหมือนกันแต่ว่าสาเหตุเนี่ยจะต้องไปดูอีกทีหนึ่งว่าเป็นจากอะไร
อืม อืม ครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
มันก็มีหลากหลายสาเหตุใช่ไหมฮะสาเหตุหลักๆคืออะไรคุณหมอ
ใช่ใช่ ก็คือต้องดูอย่างอื่นเพิ่มเติมด้วยค่ะ ถ้าสมมติว่าโตเป็นเหมือนแบบเป็นก้อนข้างเดียวเป็นก้อนโตข้างเดียวแล้วมีอาการร่วมเช่นใจสั่นเหงื่อแตกอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็
อืม
ทำให้เกิดอาการไทรอยด์เป็นพิษเหมือนกันแต่ว่าอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะจากก้อนเนี้ยแหละมันเป็น
อืม
อันที่ผิดปกติที่ทำให้ผลิตไทรอยด์ฮอร์โมนเพิ่มเติมเพิ่มมากขึ้นผิดปกติอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อืมค่ะ
อืม
ถ้าเห็นว่าเอ๊ะมันบวมขึ้นแล้วแต่ไม่เป็นไรน่ะฉันยังรู้สึกไม่ผิดปกติมาก
ครับ
อ่า
ทิ้งไว้นานๆมันน่ากลัวมากแค่ไหนคะคุณหมอ
อ๋อก็คือจริงๆ ถ้าสมมติว่าเริ่มสังเกตว่าคอโตขึ้นอย่างเดียวแม้ว่าจะไม่มีอาการอะไรเลย
ค่ะ
เช่น ที่บอกไปอาการของไทรอยด์สูงผิดปกติ
อืม
หรืออาการไทรอยด์ต่ำอาการไทรอยด์ต่ำผิดปกติก็อาจจะมีเช่นน้ำหนักขึ้นตัวบวมรู้สึกเฉื่อยชาผิวแห้ง
อืม
ค่ะ
หน้าบวมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าเกิดไม่มีอาการเหล่านั้นแต่ว่าคอโตก็
อืม
ค่ะ
แนะนำว่ายังไงก็ควรจะไปพบแพทย์เพราะว่าควรจะได้รับการตรวจว่าก้อนเนี้ยมันเป็นก้อนที่ผิดปกติไหมอย่างน้อยก็อาจจะต้องเจาะ ประเมินเรื่องของการทำงานของต่อมไทรอยด์ว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า
อืม อืม
แม้ว่าเราจะไม่รู้สึกอะไรอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เมื่อกี้คุณหมอพูดถึงไทรอยด์ต่ำไทรอยด์ต่ำก็คือมีลักษณะ ร่างกายที่อ้วนขึ้นใช่ไหมคะแล้วคนที่เป็นไทรอยด์ผอมๆเนี่ยเขาคนผอมๆแล้วบอกว่าเป็นไทรอยด์นี่มันเขาเรียกว่าไทรอยด์อะไรเหรอคะคุณหมอ
ครับ
เป็นไทรอยด์เป็นพิษค่ะ
อื
ไทรอยด์เป็นพิษ
ไทรอยด์
ม
อืม
เป็นพิษก็คือระดับไทรอยด์ฮอร์โมนเนี่ยจะสูงในร่างกายคือต่อมไทรอยด์ของเราเนี่ย
อืม
สร้างฮอร์โมนออกมาผิดปกติ
ค่ะ
ค่ะก็จะทำให้แบบมีเมตาบอลิซึมเพิ่มมากขึ้น จะทำให้มีกินจุขึ้นแต่ว่าน้ำหนักอาจจะลดลงซึ่งตรงข้ามกับการ ขาดไทรอยด์ฮอร์โมน
อืมค่ะ
อืม
แล้ว
ซึ่งคนเป็นกันค่อนข้างเยอะไหมครับคุณหมอ
ใช่ค่ะก็คือจะเจอได้ทั้งไทรอยด์เป็นพิษกับไทรอยด์ต่ำก็เจอ
อืม ครับ
ได้เยอะเหมือนกัน
อืมเนื่องจากอะไรทำไมถึง
อืม
ก็คือจริงๆทั้งไทรอยด์เป็นพิษที่เรียกว่า
สามารถที่จะพบได้เยอะ
Graves disease ไทรอยด์เกรฟเนี่ยนะคะ
ครับ
ค่ะ
กับไทรอยด์ต่ำอ่ะก็เจอได้เพราะว่าจริงๆโรคสองโรคเนี่ยเป็นโรคที่มีความผิดปกติทาง autoimmune
อืม
เป็นโรคทาง
อืม
autoimmune ก็คือจะ
อือฮึ
ค่ะ
มี เหมือนเป็น ตัว autoimmune ที่ มาผิดปกติทำให้ ตัวต่อมไทรอยด์เนี่ยสร้างฮอร์โมนที่ผิดปกติไป
ค่ะ
อืม
ค่ะสำหรับไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยส่วนใหญ่อะก็มักจะเจอได้ในผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย
ครับ
แล้วก็จะเจอได้ในแบบ
อืม
จะเจอได้ในทุกกลุ่มอายุอะนะคะแต่ว่า
อืม
ค่ะ
ในคนที่อายุเยอะเนี่ยอาการของไทรอยด์เป็นพิษอะอาจจะไม่เหมือนกับที่ได้เล่าไปเมื่อกี้
ครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นในกลุ่มคนสูงอายุอาการอาจจะไม่ค่อยมีอะไรมากเช่น
อืม
อาจจะไม่ได้มาด้วยใจสั่นเหงื่อแตกอะไรเงี้ย
ครับ
อาจจะไม่ค่อยมีอาการอะไรใดๆแต่ว่าอาจจะมาตรวจแล้วเจอว่าผลเลือดเนี่ยผิดปกติได้
อืมค่ะ
อืม
เมื่อสักครู่คุณหมอพูดถึง autoimmune
ครับ
อันนี้ขอความรู้หน่อยค่ะคุณหมอว่าถ้าคนเป็นพวกตัว
ค่ะ
SLE เนี่ยจะมีความเสี่ยงไทรอยด์เป็นพิษ มากกว่าคนกลุ่มอื่นๆไหมคะ
อืมถ้าเป็น SLE ใช่ไหมคะ
ค่ะ
จริงๆจริงๆอาจจะไม่ได้มีความเสี่ยงมากกว่าแบบชัดเจน
อือฮึ
อ๋อค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ก็ตัวลักษณะไทรอยด์เป็นพิษเนี่ย
ครับ
คือเขาระยะการพัฒนาของโรคที่จากระยะแรกไปสู่ระยะที่ดูน่าห่วงกังวลน่ะมันมีระยะเวลาตรงเนี้ย
อืม
แต่ละคนเนี่ยพอมีตัวเลขคร่าวๆไหมคะคุณหมอหรือว่ายังไม่มีผลชัดเจนถึงเรื่องนี้อะคะ
อ๋อจริงๆของอาการของไทรอยด์เป็นพิษอะก็อาจจะไม่ได้แบ่งเป็นระยะ
ค่ะ
อะไรเหมือนแบบคล้ายๆกับโรคมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
แต่ว่าอาการกับอาการหรืออาการแสดงที่เกิดขึ้นในแต่ละคนจนที่ทำให้มาพบแพทย์เนี่ยอาจจะต่างกัน
ครับ อืม
อืม
บางคนอาจจะ อยู่ได้เป็นปีหมายความว่าเขาแบบ หมายความว่าอาการไม่ได้เยอะมากคนไม่ได้รู้สึก
ค่ะ
concern จนมาตรวจอะไรอย่างเงี้ย
อืมไม่เป็นปัญหาอา
เช่นบางคนอาจจะไม่ได้มีใจสั่นเยอะอาจจะไม่ได้มีน้ำหนักลดเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
ค่ะ
ก็เลยนานกว่าจะมากว่าจะมีอาการเยอะก็นานแต่บางคนเนี่ย เป็นไม่นานแต่ว่ามีอาการเยอะในช่วงแรก
ครับ อือฮึ
เขาก็จะทำให้เขาอะมาเจอมาพบแพทย์อะเร็ว
อืมค่ะ
ครับ
ค่ะ อืม
ค่ะ
อืม
สุดท้ายค่ะคุณหมอขอทราบวิธีการรักษาตัวไทรอยด์เป็นพิษว่ามีวิธีการอะไรบ้างแล้วก็ถ้าเป็นโรคเนี้ยเจอเร็วรักษาเร็วเนี่ย
ครับ
ไม่ได้อันตรายถึงแก่ชีวิตใช่หรือไม่คะ
การรักษาไทรอยด์เป็นพิษนะคะหลักๆก็จะมีอยู่3อย่างอันที่1รักษาโดยการให้ยาต้านการทำงานของต่อมไทรอยด์อันที่2 ก็คือวิธีการกลืนแร่ไอโอดีนเพื่อไปทำลายต่อมไทรอยด์ไม่ให้สร้างฮอร์โมนออกมาและอันที่3
ค่ะ
อืม
ก็คือการผ่าตัดต่อมไทรอยด์ออกไปเลย
อื
อืมค่ะ
ม
ก็วิธีที่ใช้มากที่สุดในช่วงแรกของการรักษาก็คือเป็นการทานยา
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ระยะเวลาในการรักษาก็คืออาจจะกินยาประมาณ1ปีถึง1ปีครึ่ง แล้วแต่ในระหว่างเนี้ยก็จะมีการปรับยา มีการนัดมาติดตามอาการ ปรับยาตามขนาด ปรับขนาดยาตามระดับของฮอร์โมนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ ดูว่าเอ๊ะพอถึงที่ รักษาไปถึงกำหนดเวลาแล้วจะหยุดยาได้ไหมอะไรประมาณนี้
อืมค่ะ
อืม
แต่ถ้าสมมุติว่าคนที่มีอาการแล้วไม่ได้รับการรักษาแล้วปล่อย ไป
ไปเรื่อยๆอืมค่ะ
นานๆ ก็อาจจะมีความอันตรายเหมือนกัน เช่นอาจจะทำให้เกิดภาวะรุนแรงที่เรียกว่า thyroid storm ภาษาอังกฤษเรียกว่า
อืม
thyroid storm ก็คือเป็นไทรอยด์เป็นพิษอย่างรุนแรง อาจจะทำให้มีอาการ อวัยวะ ทำงานที่แบบผิดปกติหลายระบบ
ครับ
ค่ะ
อวัยวะล้มเหลวหลายระบบเช่น
อืม
โอ้โฮ
คนไข้อาจจะมาด้วย หัวใจเต้นผิดจังหวะอย่างรุนแรง หัวใจ การนับ เรียกว่าอะไรนะหัวใจ ล้มเหลวอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีอาการอื่นๆร่วมหลายๆระบบ เช่นในระบบประสาทก็อาจจะมาด้วยเรื่องของแบบ โคม่ามึน แล้วก็อาจจะมาด้วยเรื่องของไข้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คลื่นไส้อาเจียนเยอะตัวเหลืองตาเหลืองก็คือจะมีอาการที่แบบรุนแรง
โอ้โฮ
อันนั้นก็คือเป็นถ้าสมมติว่าไม่ได้รับการรักษาแล้วมีไทรอยด์
ครับ
ค่ะ
ทำให้อวัยวะต่างๆล้มเหลวได้
ถ้าถึงขั้นอวัยวะล้มเหลวเนี่ยก็มีความเสี่ยงเสียชีวิตใช่ไหมคะคุณหมอ
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
หรือในบางคนในกรณีที่เขาไม่ได้รับการรักษาแล้วปล
ครับ
ค่ะ
่อยมาเป็นระยะเวลานานๆ ซึ่งเมื่อกี้ได้เล่าให้ฟังว่าอาการของไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยก็อาจจะทำให้มี หัวใจที่แบบเต้นแรงขึ้นเต้นเร็วขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
ค่ะ
ถ้าเกิดไม่ได้รับการรักษา ก็คืออาจจะทำให้ กล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยโตผิดปกติจากการที่หัวใจทำงานหนัก
อืม
อาจจะทำให้มีลิ้นหัวใจรั่วได้
อืม
ลิ้นหัวใจปิดไม่สนิทได้จากการที่มีกล้ามเนื้อหัวใจที่มันโตผิดปกติอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
ค่ะ
โอ้มันก็
เพราะฉะนั้นก็คือถ้าสมมติว่ามีอาการผิดปกติก็แนะนำก็ควรจะต้องรีบมาพบแพทย์เพื่อได้รับการตรวจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ โอ้วันนี้ก็ถือว่าได้พูดคุยกันทำความเข้าใจเกี่ยวกับทั้งภาวะต่อมหมวกไตล้าว่าอ๋อทางการแพทย์เนี่ยมันไม่มีนะภาวะเนี้ย
ครับ อา ครับ
แต่ถามว่าเอ๊ะทำไมร่างกายถึงไม่สดชื่นไม่สดใสเนี่ยก็อาจจะเป็นจากการใช้ชีวิตของเราที่ใช้หนักเกินไปพักผ่อนไม่เพียงพอมีภาวะการนอนกรนหรือเปล่า
อืม ครับ อืม ครับ
รวมถึงขอบคุณมากค่ะคุณหมอที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของไทรอยด์เป็นพิษควบคู่มาด้วยนะคะ
อืม ขอบคุณคุณหมอครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แพทย์หญิงธิตินันท์ตรีสรานุวัฒนานะคะ นายแพทย์ชำนาญการพิเศษ กลุ่มงานอายุรศาสตร์โรงพยาบาลราชวิถีค่ะ
ครับ